สวัสดีครับ ผมอาจารย์ยิ่งเจริญบุญยังจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาดุสิตพณิชยการ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอผลงานวิจัยชั้นเรียนเรื่อง ผลการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยใช้การสอนแบบกรณีศึกษา Case Based Learning เรื่องการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา รายวิชาการบัญชีภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ สาม สาขาวิชาการบัญชี วิทยาลัยอาชีวศึกษาดุสิตพณิชยการ กรุงเทพมหานครครับจากการเปลี่ยนแปลงนโยบายในการพัฒนาประเทศ Thailand สี่จุดศูนย์ ที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม นำมาสู่การพัฒนาทางด้านการศึกษา Education สี่จุดศูนย์ ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประกอบด้วยทักษะพื้นฐานในการรู้หนังสือ ทักษะการคิด ทักษะการทำงาน ทักษะการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และทักษะการใช้ชีวิต ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางในการพัฒนานักบัญชีไทยในปัจจุบันการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาการบัญชีภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ถือเป็นรายวิชาที่มีความสำคัญต่อนักบัญชีในปัจจุบันเป็นอย่างมาก ซึ่งผู้เรียนจะต้องเกิดการฝึกฝนจนเกิดความชำนาญ และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ แต่จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ผู้เรียนต้องเรียนผ่านระบบออนไลน์ทำให้ไม่สอดคล้องกับแนวทางการจัดการเรียนอาชีวศึกษาที่ต้องเรียนจริง ทำจริง ปฏิบัติได้ผู้สอนจึงได้ศึกษาแนวคิดในการจัดการเรียนรู้หลากหลายรูปแบบ พบว่าการจัดการเรียนรู้ด้วยการใช้กรณีศึกษา Case Based Learning เป็นวิธีที่เหมาะสมกับรายวิชาและสถานการณ์ในปัจจุบัน จึงนำมาเป็นแรงบันดาลใจในการวิจัยในครั้งนี้ครับ การวิจัยในครั้งนี้ผู้วิจัยกำหนดวัตถุประสงค์การวิจัยไว้ สี่ ข้อคือ หนึ่ง เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ สิบเอ็ด ด้วยวิธีการสอนแบบกรณีศึกษาให้มีประสิทธิภาพ แปดสิบทับแปดสิบ สอง เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน สาม เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สี่ เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อการจัดการเรียนรู้จากวัตถุประสงค์ดังกล่าวข้างต้น ผู้วิจัยกำหนดกรอบแนวคิดในการวิจัยประกอบด้วยตัวแปรต้นคือ การจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ สิบเอ็ด โดยใช้การสอนแบบกรณีศึกษา ตัวแปรตามประกอบด้วย ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ สิบเอ็ด และความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อการจัดการเรียนรู้ประชากรที่ใช้ในการวิจัยในครั้งนี้คือ นักเรียนปวช ปีที่ สาม สาขาวิชาการบัญชีจำนวน สอง ห้องเรียน เจ็ดสิบสอง คน ผู้วิจัยสุ่มตัวอย่างโดยใช้วิธีการสุ่มตัวอย่างง่ายด้วยวิธีการจับฉลาก หนึ่ง ห้องเรียน ได้นักศึกษา ปวช สามทับหนึ่ง จำนวน สี่สิบสอง คนเป็นกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัย ซึ่งการวิจัยในครั้งนี้ ผู้วิจัยสร้างเครื่องมือในการวิจัยประกอบด้วย แผนการจัดการเรียนรู้ แบบทดสอบเพื่อวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน แบบประเมินทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ สิบเอ็ด และแบบประเมินความพึงพอใจ ผู้วิจัยได้ดำเนินการจัดการเรียนรู้ผ่านกรณีศึกษาที่ออกแบบไว้ทั้ง สี่ กรณีศึกษา ด้วยระบบออนไลน์ Google Meet หลังจากนั้นให้ผู้เรียนแบ่งกลุ่มย่อยเพื่ออภิปรายกรณีศึกษาและนำมานำเสนอผ่าน Google Meet ในห้องเรียนต่อไป ผู้วิจัยได้เก็บรวบรวมข้อมูลผ่านเครื่องมือที่ผู้วิจัยได้สร้างขึ้น สามารถแสดงผลการวิเคราะห์ข้อมูลได้ดังนี้ ประสิทธิภาพของแผนการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จากการทดลองใช้ มีค่าประสิทธิภาพ อี หนึ่ง ทับ อี สอง ในภาพรวมอยู่ที่ แปดสิบสี่จุดสองแปด ทับ แปดสิบหกจุดสามสาม โดยทุกชุดการเรียนรู้มีค่าประสิทธิภาพสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนด ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ จุดศูนย์ห้า ทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ สิบเอ็ด ของผู้เรียนที่ผ่านการจัดการเรียนรู้ในภาพรวมอยู่ในระดับทักษะการเรียนรู้มากที่สุด โดยมีทักษะทางด้านการคิดอยู่ในระดับมากที่สุดและสูงสุด ความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อการจัดการเรียนรู้โดยใช้กรณีศึกษาในภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุด โดยมีความพึงพอใจมากที่สุดในด้านรูปแบบการสอนและเทคนิคการสอนจากผลการวิเคราะห์ข้อมูลในข้างต้น ผู้วิจัยสามารถสรุปผลการวิจัยได้ว่า ประสิทธิภาพของแผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กรณีศึกษา มีค่าประสิทธิภาพสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนด ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนที่ผ่านการจัดการเรียนรู้ โดยใช้การสอนแบบกรณีศึกษา หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ สิบเอ็ด ของผู้เรียนที่ผ่านการจัดการเรียนรู้โดยใช้การสอนแบบกรณีศึกษา อยู่ในระดับทักษะการเรียนรู้มากที่สุด และความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ สิบเอ็ด โดยใช้กรณีศึกษาอยู่ในระดับความพึงพอใจมากที่สุด ซึ่งสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ทั้ง สี่ ข้อครับ สำหรับข้อเสนอแนะในการนำผลการวิจัยไปใช้ ผู้สอนควรเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้มีการนำเสนอผ่านสื่อรูปแบบต่างๆ เพื่อกระตุ้นให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ในการนำเสนอ นอกจากนั้นผู้สอนต้องเป็นผู้ร่วมดำเนินการอภิปรายผลการศึกษา ให้ข้อเสนอแนะ ให้คำแนะนำ พร้อมกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการซักถาม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และผู้สอนอาจจะมีการประยุกต์ใช้แผนการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาอื่นที่มีความสอดคล้องกัน สำหรับข้อเสนอแนะในการวิจัยครั้งต่อไป ผู้สอนอาจมีการศึกษาแนวคิดในการจัดการศึกษารูปแบบอื่นๆ เพื่อช่วยพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้กับผู้เรียน นอกจากนี้อาจมีการศึกษาแนวคิดในการพัฒนานักบัญชียุค สี่จุดศูนย์ ที่มีความสอดคล้องกับการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ สิบเอ็ด เพื่อเป็นแนวทางในการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีศักยภาพ พร้อมด้วยทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ สิบเอ็ด เพื่อก้าวสู่โลกของการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการวิจัยในครั้งนี้นะครับ ผู้เรียนมีองค์ความรู้ที่หลากหลาย นอกจากความรู้ทางด้านบัญชี ซึ่งสอดคล้องกับการพัฒนานักบัญชีไทยในยุค สี่จุดศูนย์ ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ สิบเอ็ด ซึ่งช่วยให้ผู้เรียนนำความรู้และทักษะไปต่อยอดในการดำเนินชีวิต และผู้เรียนได้รับการส่งเสริมทักษะทางด้านสังคมและการสื่อสาร เกิดความสัมพันธ์ระหว่างผู้สอน ผู้เรียน และเพื่อนร่วมชั้นเรียน พร้อมเกิดความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ผมขออนุญาตจบการนำเสนองานวิจัยชั้นเรียนแต่เพียงเท่านี้ครับ หวังว่างานวิจัยชิ้นนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านในการพัฒนานักเรียนอาชีวศึกษาเอกชนให้มีคุณภาพต่อไปในอนาคตครับ ขอบพระคุณครับ